เอาแล้วครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมวลชนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ครับเรโอนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Blue Archive กันอีกรอบนึงนะครับผมโอ้วันดีนะครับเลิกงามยามดีมากเลยนะครับตู้ของตัวมิกะนะครับผมมิซาโนะมิกะได้เข้ามาในเกม Blue Archive แล้วเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่า เราเนี่ยไปรับของ compensation ก่อนเลยนะเพราะว่ากว่าจะเข้าได้นะครับรอนานมากนะครับ พวก compensation อะไรเนี่ยก็ได้อยู่นะครับประมาณเท่าไหร่เนี่ย 2,000 กว่าเพชรนะ แต่ผมก็ดองไว้อยู่แล้วประมาณ 2,400 2,600 ได้มาอีก 2,200 นะก็ดีเอาละวันนี้นะครับผมจะเปิดทั้งหมด200 โลเลยดีกว่า200 โลไปเลยนะครับนี่มีประเภทเจาะเกาะการันตีอะไรอย่างนี้ด้วยนะซึ่งอันนี้มันต้องซื้อเอาแต่ว่าตู้ที่เราจะเปิดเนี่ยนะครับผมไม่ใช่ตู้พวกนี้แต่อย่างใดนะครับตู้ที่เราจะเปิดนะครับคือตู้นี้ครับผมตู้ festival มิกะนั่นเองนะครับผม แล้วก็ความพิเศษของตู้นี้นะครับผมตู้ festival นะครับคืออัตราการได้รับนะครับผมถูกเพิ่มเป็นมากถึง 6% นะครับทำไมมัน bug เนี่ยไม่เพิ่มไม่เห็นเลยกำลังโหลดอยู่ lag นิดนึง นี่ไง อัตราได้รับเนี่ยนะครับผมรวมทั้งหมดนะต้องเลื่อนไปดูนิดนึงโอ้โคตร lag เลยฮัลโหล มันอยู่ตรงไหนวะ ผมไม่รู้ว่าอัตราได้รับทั้งหมดมันอยู่ไหนอะ เอาเป็นว่ามันได้ 6% นะครับผมแหลกแล้วอยากเปิดกาชาแล้วไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าทำเพลงนะครับอันนี้คือผมอัดใน Emulator และใช้ Camtasia นะมันเลยแหลกนิดนึงนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนตอนทำคลิป Alchemy Star นั่นแหละนะครับเอาล่ะแต่ตอนนี้มองเลยว่ากาชาขำๆ EP 3เนี่ย รอบนี้เนี่ย ไม่เกลือเราต้องไม่เกลือนะครับเฮ้ย EP 4แล้วนี่หว่าช่างมันเถอะนะครับมาใส่สุดนะครับ 6% ลุงต้องลุงรัวๆเอาง่ายๆนะครับ10แรกก็น่าจะลุงได้เลยนะเอาจริงไป เขาเปิดออกเปิดออกเปิดออกกัน ผมก็ต้องออกบ้าง เอาละเอาละมาผมกดไปแล้วทำไมมันโหลดช้าจังอะ มาแล้ว ลุงเลยปะล่ะ ลุงเลยลุงเลย มิกะเลยไหมไม่รู้นะครับถ้ามิกะออกเลยก็กดต่ออยู่ดีนะฮะ แต่บอกเลยว่าผมหัวใจไปก่อนหนึ่งที ตึบตึบตึบตัวสุดท้ายพอดี
説明や解説が必要
นะครับ skip เลยละกัน
なら私に任せてください。
โอ้โหชิโรโกะ กูตั้งโปรไฟล์ชิโรโกะนี่หว่าไอ้ลืม ไปเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเป็นทรินิตี้สักตัวหนึ่งก่อนนะฮะ พอดีว่าตั้งโปรเป็นชิโรโกะไงน้องเลยมาหาอย่างรวดเร็วนะโอ้โห ทรินิตี้ตัวไหนดี ทรินิตี้ นี่แล้วกัน ที่เพิ่งได้มา EP ที่แล้วนะครับอยู่ไหนเอ่ย นี่คาซึสะ ไปเลยครับผมทรินิตี้เหมือนกันทรินิตี้บอกว่าคาซึสะทรินิตี้ใช่ไหม โอเคมาต่อ ไม่ใช่ว่าคาซึสะมึงมาอีกนะกูอัพดาวเต็มแล้วนะ <laughs> โอ้ชิโรโกะมาก่อนเฉยเลยนะครับ ไปต่อเลยแล้วกันนะ ถ้ามันออกตัวท้ายผมจะกดข้ามเลยนะครับผมโอเคนะ <laughs> ลุงโอ้ไปลุงโอ้ยแตกลุงได้ไหมอ่ะ แตกลุงแตกลุงโอ้ เกลือโอ้โหดู3ดาวครับไอ้2ดาวผิด ออกโคตรเยอะคือเป็นอีเวนท์ที่เอาไว้ปั๊มตัวของเอลิมาได้เลยนะครับโคตรดี นะเป็นอีเวนท์ที่ดีมาก โอ้ยแหลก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  เปิดทุกตู้เนาะโอเคครับต่อเนื่องครับผม ควรจะ10แล้วก็เว้นไปแล้วก็10ออกอีกดูนะ เนี่ยครับมันควรจะเป็นอย่างนี้ครับใช่ถูกแล้วอันนี้คือถูกต้องนะฮะเพราะว่าเรท 6% มันเยอะมากนะฮะโอเคเราทำเป็นรูปน้องมิกาเนี่ยชอบทำตาสระอีนะครับเพราะฉะนั้นผมจะทำตาสระอีแล้วก็หน้ายิ้มนะฮะประมาณนี้ โอเค จริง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 โอ้โหตัวท้ายๆกดข้ามนะโอเคนะ 3 2 1ไม่ต้องลุ้นครับเฮ้ยตัวใหม่ครับน้องๆ
ご主人様と一緒に。
อ๋ออะไรเนี่ย น้องหนูเหรอน้องหนูครับโอ้โหน้องหนูชุดไอ้นี่ยำลองนะครับยำลอง
だったのに。
ก็ไม่อยากได้แต่อย่างใด
先生の呼び出しなら仕方ないのだ。
<laughs> นะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะครับหลุดเลทรัวๆหลุดเลทกระจายก็ทำใจมาแล้วครับยังไงก็น่าจะวิ่ง200หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ลุงอีกไหมโอ้เนี่ยมันน่าจะสลับกันอย่างนี้เรื่อยๆนะรวมดาวไปครับเผื่อจะลุงเหมือน GPP ที่แล้วเรียบร้อยนะฮะ เค็ม เค็มแต่ไม่ดี
小さいからって舐めないで。
นะฮะ skip เลย skip เลย
将来性はものすごいんだから。
โอเคเปิดต่อเปิดต่อไม่รอแล้วนะอันนี้ควรจะลุงนะฮะสลับกันไปสลับกันมา ถ้าไม่ลุงก็ค่อนข้างแปลก ตึงเอ้ยแปลกจริงชิบเป่งแล้วครับไม่เป็นไรเรา ให้เขานะ อันนี้คือตัวสระเอียแตกลุงเอ้ยเห็นไหมผมบอกแล้วมันควรจะมาสลับกันเว้ยอีกแล้วเหรอตัวท้ายๆอีกแล้วเหรอ
本の中の物語
ตัว skip แม่งตัวใหม่ ตัวใหม่เอ้าไอชิโร่โกะสองตัวแหละไอ้เหี้ยกูโดนชิโร่โกะเล่นไอ้เหี้ย
私たちの物語
ไม่เกี่ยวกับตัวละครแล้วที่ตั้งเนี่ย <laughs> กูโดนชิโร่โกะเล่นจริงนี่ไงไม่รู้อีกแล้วอ่ะมันให้เราลุ้นกันมากเกินไป ตูมเนี่ยสลับกันนะครับ สลับกันไปสลับกันมาเรื่อยๆนะ
説明や解説が必要なら
ก็ดีนะ ก็เฟี้ยวดี60 โลแล้วนะครับยังไม่มาเลยมิกะโอ้โห
私に任せてください。
อันนี้ค่อนข้างจะเจ็บแล้วนะ อันนี้น่าจะลุ้งนะครับอันนี้คือยังสลับกันอยู่นะยังทำสถิติสลับกันอยู่ เนี่ยผมบอกแล้ว เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆด้วยคุณลองเอาไปทำดูนะว่ามันใช่อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะของผมเป็นอย่างนี้จริงๆมันไม่เคยออกรัวๆไม่เคยเกินรัวๆนะมันจะสลับกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วออกตัวท้ายๆอีกแล้ว
怪我をされた方はいらっしゃい。
ชิโรโกะอีกตัวไหม เฮ้ยตัวใหม่ โอ้อ้าว อะไรเนี่ยกีฬาสีมาไงอ๋อไอตัวนี้
ミレニアムの応援団長、
ผมไม่ได้เปิดอุทาฮะเชียร์
白石詩。
ก็ดีป่ะก็โอเคไม่ได้แย่เนาะ
冷たい理性と熱い情熱で
ไอ้เหี้ยมารัวๆเขาเรียกว่าแก้กรรมหรือเปล่าเนี่ยตู้เนี้ยตู้แก้กรรมนะก็ดีแล้วแหละนะ
皆を応援する年を。
ไป อ่ะดูซิจะลุงไหมถ้าไม่ลุงแต่ว่าใช่เออนี่ไงอย่าแตกลุงแล้วกันนะจะได้คงสูตรนี้ตลอดไป เออว่ะทุกคนดูดิ เฮ้ย ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม
中の物語
นี่มันยังคงสถิติสลับกันออกสลับกันเกลืออยู่นะฮะโอเคต่อไปออกชัวร์นะฮะ ออกชัวร์พอเราคิดงี้ปุ๊บไม่จะไม่ออกหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ ลุงอ่ะเริ่มไม่ออกไม่เป็นไรอาจจะแตกลุงไง ถึง โอเค rate bug แล้วครับโอเคครับเริ่มเข้าสู่ช่วง bug ของ rate นะฮะเอาแล้วกูโดนแล้วอันนี้เริ่มใจไม่ดีเริ่มใจไม่ดีนะ 100 โลยังไม่ได้เลยนะฮะ
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
ได้เกลือไปล้วนๆนะฮะไป
いくらでも協力します。
ครบ100 โลแล้วครับ100 โลปึ้งลุงนะครับโอเคก็ควรไม่ควรจะเกินนะครับไม่ควรจะเกินนี้ นะครับไป ถ้าตัวท้ายๆโอ้โหออก2ตัวครับตัว2แรกๆด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็น กูว่าแล้วต้องหลุด rate
自警団任務の延長ですね。
หลุด rate archive อันนี้ไม่ต้องข้ามนะครับไปเลยปึ๊บตุ๊บปั๊บปึ๊บ
小さいからって舐めないで。
Baba Booey.
ฮะ
ようやく見つけました。
วากาโม
もう逃がしません。
ถ้าออกเป็นลุงโฮได้ไหม
あなた様。
อะไรวะเนี่ย rate แฝงเข้ามานะฮะวากาโมะ
私のおそばから
เต็มเต็มปากเต็มเต็มคำคนที่อยากได้ไม่อยากไม่ได้กันคนที่ไม่อยากได้นี่ก็มาจัง
離れないでくださいね。
ก็จริงมันก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมอยากได้ในอดีตนะฮะ โอ้เฮ้ยลุงว่ะเฮ้ยมันเริ่มคืนทุนเริ่มคืนทุนอย่างนี้ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรดีวะ ผมว่าปีกนางฟ้าอะไรแล้วกันนะ นี่ปีกนางฟ้าใช่ไหมเนี่ยนี่ปีกนางฟ้าแล้วก็แบบมีฮาโลข้างบนเฮ้ยเขียนฮาโลไม่ทันเว้ย แม่งเอ้ย <laughs> ตัวที่3นะไม่ต้องข้ามนะครับผม
条件はクリアされました。
อย่างนี้ไม่ต้องข้าม
小さいからって舐めないで。
มิกะโป๊ะจุบตั้มปึ๊บ
うわ
โอ้โหไอ้ที่ลุงคงมาเป็น summer ไม่ได้หรอวะ
一緒にやろうよ。
กูถามจริง
ゆとりが大事なんだから。
normal โฮชิโนะแต่โอ้โหเลย90 โลนะฮะ เริ่มหยาบกร้านเริ่มหยาบกร้านผมว่าน่าจะวิ่ง200ปึ้งนั่นแหละครับ อันนี้มันลุงติดๆให้เราแล้วไง หัวใจไปก่อนไม่ได้ครับเรียบร้อยแห้ง แห้งสนิทวิ่ง200
黒見セリカよ。
แห้งสนิทวิ่ง 200ครับผม
言っとくけど、私が一緒になる以上、
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
真面目にやってよね。
แห้งสนิทวิ่ง200ปึ๊บตึ๊บ กินเต็มเต็มนั่นไงนั่นไงหัวใจไปเลยถ้ามึงอย่างนี้ไอ้กูแตกลุงแตกลุงเป็นมิกาได้ไหมตัวแรกอีกแล้วยังไงครับจังหวะนี้ทรินิตี้
どれだけ寒い場所だとしても関係ない。なんだ
ทีดีโอไอ้เหี้ยมึงจะอะไรดี เฮ้ยแต่ว่าน้องมิโดริยะไม่มาเลยนะ
レッドウィンター連邦学園
ดีแล้วดีแล้วอย่าไปพูดถึงเขาเยอะดีกว่านะฮะ
みんな職長だからな。
นี่เปิดแบบไม่คิดอะไรแล้วนะเนี่ย เอาจริงคือเปิดแบบไม่คิดอะไรจริงยังไงก็วิ่ง200อ่ะ หัวใจไปเลยครับถ้าไม่ลุ้งให้เราจะให้หัวใจเขาคืนเรียบร้อยกูโดนเล่น
自警団任務の延長ですね。
เกลือจริงเกลือจังเฮ้ยโอ้โห double
トリニティの安全のためなら
ชื่ออะไรอะลืม
いくらでも協力。
します。
คาโยโกะป่ะ ผ่านไป140ยังไม่ได้ คุณละเครียด แล้ว come on มันต้องลุ้งอยู่แล้ว มันต้องสลับกันอยู่แล้ว มันเรท 6% นะเว้ยเอาละครับเราศรัทธาในสระอี XD เดี๋ยวผมเขียน XD ดีกว่าลงข้างหน้า ไปบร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 โอ้โห2ตัวอีกแล้ว แต่หวังอะไรไม่ได้ครับเกมนี้2 ตัวก็เกลือล้วนเหมือนกันนะฮะ
小さいからって舐めないで。試練が怖い時、
ก็คือ double เกลือนั่นแหละนะครับผม
会えて嬉しい。
เอามาสักตัวหนึ่งขอ rate up ให้มันตรงสักตัวหนึ่ง
トリニティトリニティトリニティ。
ไม่ใช่ว่าขัดเดสามมาอีกนะ กูอัพดาวเต็มแล้วนะ ไอ้เหี้ยมาจริงไอ้สัส
創造学園放課後スイーツ部教員
มาจริง กูตั้งปุ๊บมาปั๊บไอ้สัสตัวหนึ่งแม่ง กูว่าเลยมันต้องเกลือ
この私に協力したいと？
ไอ้เหี้ยหมดตัวกูหมดตัวกูหมดตัวแล้ว
まあ、断りはしないけど。
กูหมดตัวจริง ไม่นะ
私を雇うなら高くつくわよ。
คือ มึงบ้าปะเนี่ย
君。
rate เหี้ย rate up ดิสไล rate up ดิสไล fuck กูอะไรดีดวงดาว ดวงดาวแบบ2ดาวแล้วก็แบบเป็นปากยิ้มนี่ไง แตกลุงเลยเฮ้ยแตกจริงเราบอกแล้วเป็นมิกะ ตัวท้ายข้ามนะครับถ้าหน้าโหลด cutscene มาแล้วเป็นรูปทินิตี้คือรู้ได้เลยว่าต้องเป็นมิกะ
美食研究会はこれから一緒に
โอ้ยนี่อะไรวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
美味しいものを食べに行きましょうか。
ไอ้กู อะไรวะมึงมา3 EP เลยบัวไง ไอ้ยี่กูทำคลิปกาชาบัวไงทุกคลิปมึงต้องมา มึงไม่เลยกูวะ มึงไม่เลยกูวะ เหี้ยอะไรเนี่ย40โลสุดท้าย กำหมัดกัดฟันไอ้เหี้ยลุงXD ตามคำขอ ปัญหาคือมันยกเมาส์ไม่ได้อะมันกลายเป็นตัวแบบนี้อะนาฬิกาทราย ไอ้ที่ตัวแรกเลยขอร้องมิกาเหอะไอ้เหี้ยมึงไม่กูเหอะนะ ไอ้เหี้ยตัวใหม่แต่ไม่ใช่มิกาไอ้เหี้ยเกเดน่าไอ้เหี้ยตัวนี้เก่งดิตัวนี้เก่งแต่แบบกูแบบอยากได้มิกา
どうしてこんなことに。
อิโรฮะนะมัน meta อยู่ใช่ไหม ก็ดีก็ดี
正義実現委員会、
ได้ meta มานะกูแบบ
金川康夫
ไอ้เหี้ย
先生の指示をお待ちしております。
มิกากู ทีดิตี้มึงอยู่ไหนทีดิตี้เอาทีดิตี้มา ลุงไอ้เบเลยแม่งสลับกันจริงๆด้วย ดวงดาวเหมือนเดิมปากยิ้มแล้วมันก็เป็นมิโดริยะเหมือนเดิม มิโดริยะแม่งคือขาประจำช่องกูไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมาทุกรอบเอาทุกรอบจริงๆกูไม่อัดคลิปดีไว้ในทีหลังไง
バルキューレ警察学校のキリノです。皆さん、
20 โลสุดท้าย
手を上に上げて本官の指示に従ってください。
โล 20โลอย่าแห้งนะจบสวยๆก็ดี แบบ double ลุงเลย20 โลต่อไปเนี้ยอันนี้ลุงแล้วอีกอันก็ลุงโอ้โหไอ้ที่นี่ไม่ลุงอีกอันนึงน่าจะลุงแทน สรุปไม่ลุงเลยดาวธรรมดาแตกลุงโอ้โหไม่แตกด้วย เออ <coughs> กูแตก ใครไม่แตกกูแตก
それで、今から何をすればいいの？
<laughs> ตัวนี้กูแตก จบสวยๆไป คือถ้ามา10โลนี้กูก็ไม่ดีใจแล้วไอ้เหี้ยจริงๆการันตี แต่ขอลุกหน่อย ปิดสวยๆ ปิดสวยๆ ไอ้ ปิดสวยๆก็ไม่ได้ กูไม่ยอม เดี๋ยวกูจะสุ่มอีก10โล โอเค นั่นแหละ มา ได้เวลา กูไม่ยอม ไม่ยอมดีกว่าวะ หรือยอมพอดีกว่า200ครับผม
先生。
ไอ้เหี้ยแต่มันไปยาวนี้ผมว่าไม่น่าได้นะ ปัญหาคือถ้ามันออก210กูไม่ดีใจแล้วไง ใช่ไหม <laughs> อย่าดีกว่าเนาะ โอเค พอแล้ว ผมก็แค่อยากได้เห็นสัญลักษณ์นี้ครับทุกคน ผมก็แค่อยากเห็นสัญลักษณ์เนี้ย ผมแค่อยากเห็นสัญลักษณ์แบบเนี้ย ทำไมคุณให้ผมไม่ได้ ทำไมคุณให้ผมไม่ได้
みそのミカ、
ไอ้เหี้ย 200โล
ついに登場。